สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับ ก็เรียกได้ว่าเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ชอบเปรียบเทียบกับไทยมากๆนะอันนี้ผมพูดจริงๆนะครับเพื่อนๆขนาดเรื่องส้วมพวกเขายังเอามาเปรียบเทียบกับไทยเลยผมพูดตรงๆนะส้วมเนี่ยครับเรื่องจริงนะครับไป search ดูได้นะครับส้วมไทยกับส้วมเวียดนามคือเขาชมเรานั่นแหละนะครับคือว่าส้วมของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสกปรกหมายถึงส้วมสาธารณะนะครับผม แต่เรื่องนี้ที่จะมาพูดให้ฟังเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องส้วมนะ แต่จะเป็นเรื่องทางด่วนถนนหนทางนะครับซึ่งทำไมผมถึงสนใจเรื่องนี้ คือตอนแรกที่เข้าไปเห็นเนี่ย ในกลุ่มเศรษฐกิจสังคมของชาวเวียดนามเนี่ยผมก็คิดว่ามันคงไม่มีอะไรก็เข้าไปดูก็ถือว่าเขาแลกเปลี่ยนความรู้กัน แต่วันนี้เข้าไปดูอีกรอบหนึ่งความคิดเห็นมันเด้งขึ้นมา300กว่าคอมเมนต์แล้วไปดูอีกเพจหนึ่งเอ้ยมันเป็นข่าวเดียวกัน ปรากฏว่าข่าวเนี่ยข่าวเรื่องถนนเนี่ยมี3เพจเอาไปแชร์ ผมก็เลยเอ๊ะมันขนาดนั้นเลยเหรอมันน่าสนใจขนาดนั้นเลยเหรอนะผมก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดู ซึ่งหัวข้อข่าวเนี่ยเขาเขียนมาแบบนี้เขาบอกว่าระบบทางด่วนในเวียดนามและไทยนะครับภายในสิ้นเดือนมิถุนายน ปี 2566 เนี่ยเวียดนามมีการดำเนินงานนะครับไปกว่า 1,850 กิโลเมตรที่เขาพูดหมายถึงทางด่วนนะทุกคนนะทางด่วนทางเสียเงินน่ะ 1,850 กิโลเมตรและประเทศไทยมีระยะทางที่เสียเงินนะทางด่วน560 กิโลเมตรแต่ไอ้560 กิโลเมตรของไทยเนี่ย มีมาเมื่อ14 ปีที่แล้วแล้วนะก็ยังมีเท่านี้ นะครับเขาบอกว่า ประเทศไทยมีระยะทางที่ยาวนะครับหมายถึงทางด่วนที่ยาวเนี่ยแค่208 กิโลและเวียดนามเนี่ยมีระยะทางเพียง85 กิโลเมตรในปัจจุบันหมายถึงทางที่ยาวที่สุดของเขานะที่เสียเงินสิ้นปี 2566 ทางด่วนดำเนินการระยะทางดำเนินการรวมทั้งหมดที่กำลังอยู่ในการดำเนินงานเนี่ย 1,892 กิโลเมตรนะครับระยะที่อยู่ระหว่างก่อสร้างเนี่ย 1,700 กิโลเมตรโดยคาดว่าจะแล้วเสร็จนะครับประมาณ 1,100 กิโลเมตรเนี่ย ภายในสิ้นปี 68 และอีก 600 กิโลที่เหลือคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี 2570 เมื่อวานนี้มีการอัปเดตข้อมูลการจราจรเหตุในเวียดนามและไทยโดยปี 2566 ที่ประเทศเวียดนามเนี่ยจะมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุการจราจรเนี่ยประมาณ 7,300 รายนะครับแล้วก็บาดเจ็บอีก 10,585 คนนะประเทศไทยเนี่ยจะมีผู้เสียชีวิต 14,114 รายนะบาดเจ็บอีก 800,000 กว่ารายอันนี้ผมไม่ทราบว่าเขาไปเอาข้อมูลมาจากไหนนะประชากรจะได้รับบาดเจ็บไทยเป็นตัวเลขถึง 70% นี่มันบาดเจ็บ 800,000 กว่าคนต่อปีเลยเหรอ นะครับผมไม่รู้ว่าตัวเลขพวกนี้พวกเขาเข้าใจมาจากไหนนะเวียดนามอ่านบทความแล้วบางคนไม่พอใจคิดว่า เพราะระบบถนนของเวียดนามแย่ลงคนจึงวิ่งช้าส่วนเมืองไทยเนี่ยระบบถนนดีกว้างและเรียบทำให้คนวิ่งได้รวดเร็วเลยเป็นบทความนี้มาอ๋อเขาจะประมาณว่า ถ้าถนนไทยดีอ่ะ ทำไม คนไทยถึงตายเยอะ แล้วก็บาดเจ็บเยอะ แต่ถ้าถนนเวียดนามไม่ดีอ่ะทำไมเวียดนามตายเพียงแค่ 7,300 คน แล้วก็บาดเจ็บเพียงแค่หมื่นกว่าคนเอง ผมจะบอกให้ทุกคนฟังนะครับ เวียดนามแม่งข้อมูลสถิติเวียดนามแม่งตอแหล ผมพูดตรงๆนี้เลย มันไม่พูดความจริงแล้วครับผม แต่พวกเวียดนามพวกนี้คือมันจะหัวแบบคิดว่าตัวเองเนี่ยเจ๋งเว้ย ผมพูดตรงๆเลย ถ้าคุณเป็นผมนะ คือผมแม่งรู้ ผมแม่งเข้าไปดูเพจหลายๆเพจของเวียดนาม เพจอุบัติเหตุของเวียดนามแม่งชนกันเละเทะ แต่คนเวียดนามเว้ย ผมจะบอกให้เพื่อนๆฟังอย่างหนึ่ง เรื่องอุบัติเหตุของเวียดนามทำไมถึงดูน้อยเพื่อนๆรู้ไหม ถ้าเกิดว่าคนเวียดนามขับรถชนกันแล้ว ถ้าเรื่องถึงตำรวจ ผมบอกนะ ถ้าเรื่องถึงตำรวจ เรื่องไม่จบครับผม เรื่องยาว คนเวียดนามเลยเลือกที่จะคุยกันเอง ตกลงกันเอง โดยไม่ให้เรื่องถึงตำรวจ นี่คือเรื่องที่สถิติผมถึงบอกว่าสถิติของเวียดนามทุกอย่างแม่งตอแหล สถิติของเวียดนามทุกอย่างแม่งตอแหลเชื่อไม่ได้นะฮะ อันนี้คือจากผมเลยนะ ไม่เชื่อลองไปค้นหาดูใครที่มีเพื่อนเป็นชาวเวียดนามลองดู ลองไปถามกันดูว่าถ้าเกิดว่าเอ้ย อุบัติเหตุเว้นแต่ นะครับ เว้นแต่อุบัติเหตุหนักๆที่แม่งขยับรถไม่ได้ ที่แม่งไปไหนไม่ได้แล้ว หรือมีคนตายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เจ้าหน้าที่จะเข้ามาเรื่องยาวครับผม หมดเงินเยอะขึ้นศาล คนเวียดนามมันกลัวไม่เหมือนไทย ไทยเราแม่งถลอกแม่งรถปอติ๊กตึงวิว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 ก็มาแล้ว ไม่เหมือนกัน ไทยแค่อุบัติเหตุแบบถลอกปอกเปิกมันก็มาแล้ว ผมถึงบอกว่าตัวเลขสถิติของไทย อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ แต่ตัวเลขสถิติของเวียดนามแม่งตอแหลครับ ผมพูดตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเราไปอ่านคอมเมนต์ดูนะครับ มันจะมี 2 เรื่องนะทุกคนนะ เรื่องที่ผมจะพูดให้ฟังวันนี้นะ มี 2 เรื่อง เวียดนามเนี่ยเขาจะมาอวดถนนทางด่วนเขา เขาบอกว่าของไทยเนี่ย มี 560 กิโลเมตรเนี่ย แต่มีเมื่อ 14 ปีที่แล้วนะ แล้วก็ไอของเวียดนามเนี่ยจะแล้วเสร็จในปี 2570 เนี่ยโม้ล่วงหน้า ทั้งที่ยังไม่เสร็จนะ แต่เอามาโม้นะครับ จะแล้วเสร็จเนี่ย ถ้าเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ย ทางด่วนที่เสียเงินเนี่ย 1,850 กิโลเมตรนะแต่ยังไม่เสร็จนะ เสร็จภายในปี 70 แต่เว้ย ของไทยเรานะเพิ่งเปิดใช้ แต่เปิดให้ทดลองใช้นะ เส้นบางปะอินโคราชกี่กิโลทุกคน กี่กิโล ผมไม่รู้ว่าพวกนี้มันรู้หรือเปล่านะว่าเรามีเส้นทางนี้นะครับทุกคนนะ ผมไม่รู้นะผมไม่รู้ ผมชอบอ่าน ผมจะไม่ไปแสดงความคิดเห็นในเพจของเวียดนามใดๆทั้งสิ้น ผมเคยไปแสดงความเห็นแม่งเตะผมออกเว้ย มันรับความจริงไม่ได้พวกนี้นะครับ มันหาว่าผมเถียงด้วย พอเอาข้อมูลหลักฐานให้ดูมันไม่เชื่อ มันเตะผมทิ้งเลย คือคอมมิวนิสต์ครับผมเป็นแบบนี้แล้วเกิดใครอยากรู้ โอ้ยคนเวียดนามเขาดีกับไทยไม่ครับผม มือเพื่อนๆลองนี่ครับผมไป เขาเรียกอะไร VPN ดูนะฮะ เข้าไป VPN ดูนะครับ ไปส่องเวียดนามดูครับ แล้วพวกคุณจะรู้โลกความจริง เวียดนามแม่ง โอ้โห มันไม่ได้ชอบเราอะไรขนาดนั้นหรอกครับผม คนชอบไทยมีนั่นแหละ มีนะครับผม ไม่ใช่ไม่มี มีนะครับ มี ไม่ใช่ไม่มี แต่ว่าคนที่มาคิดไม่ดีกับเราก็มี มีเยอะด้วยนะครับ เวียดนามมันจอมล้างสมองอยู่แล้ว มันเป็นคอมมิวนิสต์ครับผม เหมือนที่ผมพูดเนี่ย สถิติอะครับผม สถิติมันยังตอแหลเลยนะฮะ เห็นตัวเลขสวยๆ ตัวเลขเวียดนามเชื่อไม่ได้นะครับผม ตัวเลขแทบทุกอย่างของเวียดนามเชื่อไม่ได้ ผมพูดตรงนี้ได้เลย อ่ะ เดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์ของชาวเวียดนามดูหลังจากที่แอดมินเพจนะครับผมมาโพสต์แบบนี้ว่า เฮ้ย ทางด่วนของไทยเนี่ย แม่ง 14 ปีแล้วมีแค่ 560 กิโลเมตร ส่วนของเวียดนามเนี่ยของเราเนี่ยโอ้ยปี 2570 เนี่ยมีพันกว่ากิโลเลยนะทุกคนนะ ผมก็อยากบอกเพื่อนๆเนาะก่อนจะไปอ่านคอมเมนต์ผมก็อยากจะบอกว่าไทยเราไม่เน้นเสียเงินครับผม ปกติกูเสียภาษีกันเยอะอยู่แล้วนะครับ พวกกูขี่ถนนดีฟรีๆนะครับจากเหนือจรดใต้ถนนดีกว่าบ้านพวกมึงอีกนะฮะจะบอกอย่างนี้เลยถนนบ้านกูดีกว่าบ้านพวกมึงอีกนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินด้วยนะครับแล้วทางด่วนบ้านมึงเนี่ยนะฮะทางด่วนบ้านมึงเนี่ยหรือว่าทางด่วนที่ทำมาหาเงินเนี่ยนะฮะหรือทางดีๆบางสายนะครับมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งไม่ได้นะแต่ของไทยไม่ครับวิ่งเหนือจรดใต้ได้หมดเลยนะครับอันนี้บอกเพื่อนๆนะครับว่าเราเป็นคนไทยเรารู้นะครับแต่บางทีผมอดเห็นชาวเวียดนามมาด้อยค่าคนไทยหรือว่าดูถูกไทยบางทีผมก็อดทนไม่ไหวเพราะว่าเฮ้ยอะทำไมประเทศที่ไม่มีสงครามเนี่ยวลีเด็ดของเวียดนามจะเป็นอย่างนี้ประเทศที่ไม่มีของสงครามเนี่ยเติบโตมาเป็นร้อยปีแต่พัฒนาได้เท่านี้นะครับพวกนี้คือพวกที่แม่งไม่เคยบินไปไหนเลย รับเงินเดือนเดือนละ3ล้านเวียดนามดองแล้วก็ไม่เคยไปไหนหรอกแต่หาข้อมูลจากเน็ตนะฮะแต่หาข้อมูลจากเน็ตเนี่ยก็คือเป็นข้อมูลที่แบบชาวเวียดนามเอามากรอกหูอีกทีนึงนะครับเหมือนโดนล้างสมองมาอีกทีนึงเว้ยพวกนี้พูดความจริงคนเวียดนามพูดเนี่ยต้องเป็นความจริงทั้งหมดนะครับแล้วไม่เชื่อคนอื่นด้วยนะครับไม่เชื่อคนอื่นนะพอคนอื่นเอามาอธิบายมันไม่เชื่อนะครับผมอ่ะเริ่มไปนะมาก็ความเห็นคนเวียดนามคนแรกนะคนไทยเนี่ยเริ่มคนไทยเนี่ยพูดภาษาเวียดนามเนี่ยเยอะมากประเทศไทยเนี่ยไม่มีสงครามมาเป็นเวลากว่า100 ปีแต่กำลังถูกเวียดนามครอบงำขึ้นเรื่อยๆและถูกครอบงำอีกในอนาคตครอบงำที่อะไรนะฮะบริษัทในเวียดนามกี่บริษัทครับผมคนไทยเข้าไปซื้อหมดเนี่ยพวกมึงอ่ะโง่อยู่กำลังถูกกันรัฐบาลมึงอ่ะครอบงำผมพูดตรงๆนะแล้วผมถามหน่อยว่าบริษัทเวียดนามบริษัทไหนมาซื้อบริษัทไทยมีไหมเอาถามจริงๆนะบริษัทเวียดนามบริษัทไหนมาซื้อบริษัทไทยไม่มีเพราะอะไรรู้ป่ะซื้อแล้วมันไม่คุ้มนะครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่บริษัทไทยต้องมีคนไทยเป็นหุ้นส่วน 51% คนไทยต้องมีหุ้นส่วน 51% คนเวียดนามไม่สามารถถือครองบริษัทในไทยได้ถึง 100% แต่ไทยไม่ใช่ครับผม ไทยเราไปซื้อบริษัทเวียดนามเซ้งบริษัทเวียดนามเยอะแยะเลย SCG บริษัทแพ็กเกจนะครับผมหรือเบียร์โซเบโกหรือเบียร์ไส้งอนอะไรก็แล้วแต่อู้เยอะแยะเลยกับบิ๊กซีเข้าไปลงทุนในเวียดนามนะฮะผมนี่เหรอครับนี่เหรอครับเวียดนามกำลังครอบงำไทย พูดไม่คิดเลยนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกเท่าที่ฉันรู้นะประเทศไทยมีทางหลวงทั้งระดับจังหวัดและระดับประเทศหลายสายที่วิ่งด้วยความเร็วมากกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเอาจริงนะน้อยไปด้วยซ้ำไปนะบางคนวิ่งเป็น 300-400 พวก biker ชาวเวียดนามเนี่ยเข้ามาวิ่งในไทยเป็น 300-400 300กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็บิดกันฮะคือพวกมึงเนี่ยก็คือพวกเวียดนามเนี่ยครับผมจะอยู่แต่ในกะลากันมากๆนะครับคอมเมนต์เนี่ยบางทีผมเห็นแล้วผมโมโหอดไม่ได้นะครับคอมเมนต์ต่อมาของชาวเวียดนามเนี่ยคนนี้ก็บอกว่าหากเราสามารถ สร้างถนนนะครับให้มีคุณภาพที่ดีนะครับผมประเทศเราจะพัฒนาเวียดนามมาถูกทางแล้วจัดระดับความสำคัญปัญหาเหล่านี้เมื่อเทียบกับประเทศไทยเรานำหน้า นี่ก็ไม่รู้นะทำไมถึงชอบเปรียบเทียบกับไทยคือผมเห็นแล้วผมรำคาญนะผมพูดตรงนะโลกนี้มีหลายประเทศมากมายเลยมีหลากหลายประเทศมากมายเลยไม่เปรียบเทียบกับเกาหลีญี่ปุ่นอเมริกาแคนาดายุโรปเยอะแยะนะครับแต่ไม่ครับผมชอบเปรียบเทียบกับไทยมึงบ้าเปล่าพวกเวียดนามเนี่ยผมบอกตรงเลยนะซึ่งเรื่องที่เวียดนามดีกว่าไทย นอกจากประชากรเยอะกว่าเราแล้วผมไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับผมบางคนบอกว่าเวียดนามเนี่ยจะโตอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับอ่ะ บางคนเนี่ยบอกว่าคนไทยด้วยนะนักวิชาการไทยด้วยนะเวียดนามจะแซงหน้าเราในอีก5ปี10ปีครับผมปล่อยให้พวกมันแซงไปครับผมพูดตรงๆเลยจริงๆ การพัฒนามากๆก็ทำลายหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะฮะผมพูดตรงๆเลยแม่งบางคนนะทำพัฒนาผมถามหน่อยถ้าสมมุติว่าทุกจังหวัดของไทยแม่งพัฒนาหมดเลยเพื่อนๆลองคิดดูนะตึกราบ้างช่อง ป่าอะไรจะเสียหายสักขนาดไหนผมว่าให้มันเจริญแบบเงียบๆอย่างเงี้ยดีกว่านะฮะปัจจุบันนี้ประเทศเราแม่งเจริญไม่รู้เท่าไหร่แล้วรถไฟแม่งมีไม่รู้กี่สายเดี๋ยวรถไฟความเร็วสูงก็เสร็จสายอีสานเสร็จขึ้นสายเหนืออีกนะครับผมนะเวียดนามแม่งยังไม่มีสักเส้นเลยขนาดสายรถไฟฟ้า MRT สายเกตลิงฮาดองก็ขาดทุนไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะฮะไม่มีคนนั่งขี่มอเตอร์ไซค์เร็วกว่าประหยัดกว่าไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงนะฮะคนเวียดนามมันชินกับการใช้มอเตอร์ไซค์นะฮะมันไม่ชอบในการใช้รถไฟฟ้าผมบอกได้เลยนะ สิ่งที่เวียดนามทำคือทำแบบเหมือนสร้างบารมีเหมือนบอกว่าเฮ้ยกูก็มีเหมือนกันเว้ยอะไรแค่นั้นเองนะฮะจริงๆแล้วคนเวียดนามแม่งไม่ได้อยากขี่หรอกแต่เหมือนประมาณว่าอยากมีนะครับสร้างหนี้ให้ตัวเองนะแล้วกู้เขามาทำด้วยนะกู้จีนมาทำด้วยนะไม่ได้ทำฟรีๆแล้วก็ เอางบไปโปะไม่รู้เท่าไหร่นะฮะอย่างไทยเราเนี่ยจะทำสายไฟฟ้าเรามีการประมูลปุ๊บต้องเสร็จภายในปีนั้นปีนี้แต่เวียดนามไม่ครับเสร็จมันก็ยืดยังไม่เสร็จมันก็ยืดต่อไปเรื่อยๆนะครับต่อไปเหมือนสนามบินลอนทานเนี่ยลองทานนะครับที่สนามบิน international ของเขาเนี่ยหลังสนามบินเนี่ยตอนแรกเนี่ยไม่มีผู้รับเหมาด้วยนะครับผมตอนนี้เหมือนระบบกำลังปูระบบ โครงสร้างไว้นะครับผมลงเสาตรงมงตอหม้อไว้ก็ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่นะผมบอกได้เลยนะเป็นสนามบินชั่วโคตร7ชั่วโคตรก็ว่าได้เหมือนสนามบินหนองงูเห่าของเราแต่สนามบินหนองงูเห่าของเราเนี่ยก็คือเหมือนประมาณเคลียร์พื้นที่ไว้ หนองงูเห่าก็คือสุวรรณภูมิทุกวันนี้แหละทุกคนนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสมัยเวียดนามพัฒนาเร็วมากนะต่างตอนที่ผมอยู่ไฮฟองเนี่ยไปไม่ไปไหนเลยมองย้อนกลับไปในตอนเมื่อ3ปีที่แล้วก็เห็นความแตกต่างนะครับ คอมเมนต์ต่อมาตอนนี้ฉันอยู่ในไทยแลนด์มาเป็น10ปีแล้วศูนย์การจราจรมีผู้คนพลุกพล่าน ไม่เห็น TN เลยมีแต่ผู้เข้าร่วมนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกทางด่วนในไทยไม่ได้ขึ้นทางด่วนแต่ได้มาตรฐานเพียงพอยังอนุญาตให้มอเตอร์ไซค์เข้าได้ด้วยจริงๆคนที่มีความรู้ก็มีนะคนที่มาอยู่ในไทยก็บอกว่าทางด่วนในไทยไม่ได้ขึ้นทางด่วนได้ไม่ให้มอเตอร์ไซค์ขึ้นทางด่วนได้แต่ได้มาตรฐานเพียงพอยังอนุญาตให้มอเตอร์ไซค์เข้าได้ด้วยนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการศึกษาในล้มเหลวไม่รู้ว่าชอบแสดงออกตอนนี้พวกเขายังคง นั่งหยิ่งยโสและเรียกร้องให้เปรียบเทียบโครงสร้างพื้นฐานของตนกับประเทศไทยไม่รู้จะพูดอะไร นะฮะ ก็ ถ้าคอมเมนต์ไหนที่อวยไทยเนี่ยก็จะโดนทัวร์เวียดนามลงนะคนนี้มามีคนมาตอบกลับเกือบ30คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกในการเตรียมตัวมีหลายคนแสดงความคิดเห็นว่าต่างจังหวัดในไทยก็เท่ากับทางหลวงของเราเช่นกันนะครับฉันน่าเบื่อเถียงไม่ออกแล้วใช่ครับถนนบ้านนอกหรือชนบทบ้านกูเนี่ยนะครับผมดีกว่าทางหลวงบ้านพวกเองอีกนะครับยอมรับความจริงเหอะเวียดนามบางคนน่ะอยากให้มาดูจริงจริงๆมีคนเวียดนามที่มาเที่ยวไทยเขารู้นะแต่บางทีเขาไม่สามารถพูดได้เว้ยเพื่อนๆมี biker บิ๊กไบค์ต่างๆเนี่ยเขามาเที่ยวไทยเยอะนะแต่เขาไม่สามารถบอกได้โอ้ยทางหลวงแม่งไทยแม่งดีชิบหายเลย ทางหลวงในไทยดีกว่าเวียดนามต่างกับเวียดนามเป็น50ปี100ปีถ้าลองพูดแบบนี้มึงกลับประเทศไม่ได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นคนเวียดนามมันเลยไม่กล้าอวยประเทศไทยไม่เหมือนคนลาวบางทีคนเราเห็นคนลาวอู้ถนนไทยตกใจกว้างโน่นนี่นั่นเพราะอะไรรู้ป่ะคนลาวแม่งอวยไทยได้เว้ยมันไม่กลัวแต่คนลาวก็โดนเรียกไปสอบนะถ้าคุณมาบอกว่าถนนของลาวเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นฝน ฝนเปียกแปะเปียกแฉะอะไรอย่างงี้ คนลาวก็เงียบเหมือนกันเนี่ยสังเกตได้ง่ายเลยนะครับว่าลาวกับเวียดนามมันคล้ายกันตรงที่ถ้าเกิดว่าคนลาวเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นหรือเปรียบเทียบอะไรที่ประเทศตัวเองแย่ๆพวกมันจะโดนโจมตีเว้ยนะครับตอนนี้นะครับคนเวียดนามมันก็พอกันเลยครับผมตอนนี้นะฮะเอาจริงนะโครงการอะไรของเวียดนามที่เอามาโชว์กันแต่ละอย่างเนี่ยเป็นโครงการที่ยังไม่เสร็จทั้งนั้นเลยนะทุกคนนะเป็นโครงการที่โอ้ยบอลมันแบบแปลนของพวกเขาเนี่ยสวยหรูอลังการมากนะครับแต่เชื่อไม่ได้ครับผมเวียดนามเป็นอะไรที่เชื่อไม่ค่อยได้ สุดๆเลยนะในความคิดเห็นของผมนะแต่ว่าเวียดนามก็มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเยอะแยะมากมายของเขานั่นแหละก็น่าเที่ยวเวียดนามก็เป็นประเทศหนึ่งที่น่าท่องเที่ยวนะทุกคนนะแต่ผมพูดถึงเรื่องสถิติเรื่องข้อมูลเวียดนามเชื่อไม่ได้นะครับผมขอบคุณเพื่อนทุกคนที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ